สวัสดีครับ วันนี้พบสาวกอย่าหาข่าวมาให้กันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาดูประกาศของคณะกรรมการอ้อยนั่นเอง ก็คือเป็นเรื่องของการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สองนั่นเองครับ โดยที่เป็นการสมควรกำหนดให้มีการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สองเพื่อที่จะให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยสามารถส่งอ้อยเข้าโรงงานใต้ตามบทบัญญัติของกฎหมายนั่นเองครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องใหม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูว่าอาศัยอำนาจตามความในข้อ สิบ ของระเบียบคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ว่าด้วยการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยระเบียบคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ว่าด้วยการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ฉบับที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะกรรมการอ้อยจึงขอประกาศเป็นข้อๆดังต่อไปนี้เลยนะครับ ข้อหนึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นคำขอจดทะเบียนชาวไร่อ้อย ต้องเป็นผู้ที่ซึ่งปลูกอ้อยในท้องที่ที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดไว้ ตามประกาศคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เรื่องกำหนดท้องที่ที่เหมาะสมสำหรับการส่งเสริมการปลูกอ้อย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลงณวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และมีสัญญาส่งอ้อยให้แก่โรงงานหรือหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยนั้นๆ ข้อสอง ผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือเป็นผู้ที่มีสัญญาส่งอ้อยแก่โรงงาน สอง มีพื้นที่ใช้ปลูกอ้อยไม่น้อยกว่า สิบ ไร่ และต้องรับมอบอ้อยจากชาวไร่อ้อยรายอื่น ซึ่งเมื่อรวมพื้นที่ของตนเองแล้วต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ไร่ สาม ก็คือเป็นสมาชิกสภาบันชาวไร่อ้อย ข้อที่สามก็คือข้อกำหนดคำขอจดทะเบียนชาวไร่อ้อยหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว้นวันหยุดราชการระหว่างเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ณ สถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง แนบท้ายอยู่ที่ประกาศนี้ก็คือจะเอามาให้ดูว่าจะไปจดที่ตรงไหนและที่อะไรเราก็จะมีตารางบอกให้นั่นเองครับ ข้อสี่ ผู้ที่ประสงค์ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ให้ใช้แนบ สอนหนึ่ง แนบท้ายประกาศนี้โดยขอรับได้จากเจ้าหน้าที่ประจำณสถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สองแนบท้ายประกาศนี้และยื่นหลักฐานประกอบคำขอดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือวงเล็บหนึ่งก็คือในกรณีที่ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยให้ใช้หลักฐานประกอบคำขอดังต่อไปนี้ วงเล็บกก็คือสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอพร้อมทั้งสำเนาภาพถ่ายด้วย วงเล็บขอก็คือหลักฐานแสดงว่ามีโรงงานรับซื้ออ้อยของผู้ยื่นคำขอเช่นหนังสือรับรองหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยของตนหรือหนังสือรับรองของโรงงานที่รับซื้ออ้อยหรือหนังสือรับรองของสถาบันชาวไร่อ้อย ตามแบบที่คณะกรรมการอ้อยได้กำหนดมานั่นเองครับ ข้อวงเล็บคอ ก็คือเอกสารเอกสารนั้นมีอะไรบ้าง ก็คือ ข้อวงเล็บคอนี่คือเอกสารแสดงสิทธิ์ที่ชอบด้วยกฎหมายในการใช้ประโยชน์ที่ดินเช่นเอกสารสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อสัญญาขายฝากหรือเอกสารอื่นใดตามก็ตามที่คณะอนุกรรมการอ้อยเห็นสมควรพร้อมทั้งสำเนาภาพถ่ายด้วย วงเล็บสองก็คือในกรณียื่นคำขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยให้ใช้หลักฐานประกอบคำขอดังต่อไปนี้ก็คือ กวงเล็บก็คือสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นขอพร้อมทั้งสำเนาภาพถ่าย วงเล็บข้อข้อขอก็คือสำเนาบัตรประจำตัวชาวไร่อ้อย วงเล็บคอข้อคอก็คือสำนวนสัญญาของชาวไร่อ้อยที่จะส่งอ้อยผ่านที่ลงนามรับรองความถูกต้อง วงเล็บงอก็คือเอกสารแสดงความเป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อยและวงเล็บจอก็คือหนังสือรับรองของโรงงานที่รับซื้ออ้อยประกาศณวันที่สิบเก้ากันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมเป็นประธานกรรมการอ้อยนั่นเองครับเราก็ไปดูต่อท้ายด้วยการชมสถานที่ที่จะรับจดทะเบียนในครั้งนี้ท่านอยู่เขตไหนโรงงานไหนอย่างไรก็ดูตามนี้กันเลยนะครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามทางช่องด้วยนะครับ